สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ สวัสดียามค่ำคืนนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูบอนสีของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ไม่รู้จักนะคะ ใครรู้จักช่วยบอกด้วยนะคะว่าใบนี้ต้นนี้ชื่ออะไรนะคะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นฮองเฮาของ ยายสมนะคะ SMK เกษตร Family นะคะ ยามค่ำคืนแบบนี้พามาดูไม้ใบสวยกันนะคะ ไม้ดอกสวยก็มีนะคะ ตอนนี้ดอกเขายังไม่หมดนะคะ ยังออกเพิ่มเติมอยู่เรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ เต็มเลยนะคะ แค่กระถางเดียวนะคะ ออกทุกช่อนะคะ ถึงช่อเก่าๆจะ โรยลาไปบ้างนะคะ ช่อใหม่ก็มาแทนที่นะคะ ใบไม้สีสดใสก็ยังอยู่นะคะ ไม้ใบด่างสะท้อนสีเงาวาววับเลยนะคะ ถึงไม่ด่างก็เขียวได้ใจนะคะ หาบเงินหาบทองใบด่างก็มีนะคะ ดอกเทียนสดใสในยามค่ำคืนนะคะ สีชมพูหวานๆนะคะ ดอกงอนไก่สีบานเย็นก็มีนะคะ นี่ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ เต็มเลยนะคะ ในยามค่ำคืนก็สวยนะคะ ชมความงามในยามค่ำคืนนะคะ ในยามค่ำคืนแบบนี้อะไรก็ดูสวยไปหมดนะคะ สวยสดงดงามนะคะ สวัสดีค่ะ